เคยกินนะแกงปลาหลดอ่ะเคยกินนะเพราะว่าแถวโคราชเขาก็เยอะอยู่แล้วล่ะปลาหลดอ่ะ แต่ว่าใส่มะขามป้อมเนี่ยไม่เคยกิน อันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยกิน อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนั่นแหละ เออ แกงปลาหลดใส่มะขามป้อม ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะมะขามว่าแกงปลาแล้วใส่มะขามป้อมไม่เคยได้ยินอ่ะเนี่ยเพิ่งจะได้รู้เนี่ยแหละนะฮะเพิ่งจะได้รู้นี่แหละ สุดยอดเหรอจริงอะไร อันนี้ไม่เคยจริงอันนี้ไม่เคยจริงนะไม่เคยจริงนะไอ้แกงปลาหลดเคยกินนะแต่แถวบ้านผมเขาก็ใส่พวกใบมะขามอ่อนใส่ใบอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะแถวบ้านผมเนาะแต่มะขามป้อมไม่เคยอันนี้บอกตรงๆว่าไม่เคยได้ยินนะครับไม่เคยได้ยิน นะไม่เคยได้ยินจริงๆนะครับ กระดาษเพลงเขายังแต่งเลยเอาเหรอ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณน้องรับตังจ้านะครับผมเนาะใส่ใบมะขามใส่มะขามป้อมก็แทนมะนาวไงอ๋อใช้มะนาวเหรอ ใช่เหรอ แต่ผม ไม่รู้แต่ว่าแถวโคราชผมก็ไม่แถวโคราชผมไม่เคยกินอ่ะ แล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วยนะว่าใส่ ว่าแกงใส่มะขามป้อมอันนี้ไม่เคยได้ยินอันนี้เพิ่งจะรู้นะเนี่ยเพิ่งจะรู้อันนี้บอกตามตรงอันนี้บอกตามตรงนะครับ ไอ้เคยก็คือเคยถ้าอันไหนบอกไม่ถ้าอันไหนไม่เคยก็คือบอกไม่เคยนะครับ ผมถึงบอกไงแต่ละพื้นที่แต่ละคนน่ะเขาทำกับข้าวไม่เหมือนกันหรอก ก็ถึงบอกไง เออใช่ปะ ใส่แทนกันได้อ๋อใส่แทนกันได้โอเค มะขามป้อมเป็นไงครับ <laughs> มะขามป้อมเป็นไงครับ <laughs> คุณตู่สวัสดีครับจะพี่จะพินจ้านะครับผมเนาะ ครับคุณยุพิน จากคุณตู่จ้า มะขามป้อมมะขามป้อมก็คือเป็นลูกเหมือนลูกเท่ามะยมน่ะนะครับลูกเท่าลูก เหมือนลูกคล้ายๆคล้ายๆกับลูกมะยมนั่นแหละนะฮะจะใหญ่กว่าลูกมะยมนิดนึงละมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ อีกแล้วคุณเธออธิบายหน่อยค่ะ <laughs> อธิบายหน่อยค่ะ <laughs> นะครับลูกเหมือนลูกมะยมนั่นแหละคล้ายๆลูกมะยมนั่นแหละนะฮะแต่ว่า ไม่แต่คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ลูกมะยมนะแต่มันอีกอย่างหนึ่ง นะครับแต่ผมไม่เคยกินว่าข้าวแกงใส่ลูกมะยมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใส่มะขามป้อมอันนี้ไม่เคยจริงๆไม่เคยจริงไม่เคยจริงนะครับผมเนาะ ใส่มะขามป้อมไม่เคยจริงนะครับ นะครับ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่นะ ต้องไป เอาไปดองเหล้าแล้วก็ เอาไปดองเหล้าก็ได้ครับมะขามป้อมอ๋อ ผมอยู่สวิตนะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มี <laughs> บักตีว่าครับ <laughs> เออไม่มีบักตีว่าครับ <laughs> เออ เออ ไม่มีบักที่ว่าครับอันนั้นใส่ไปใส่มะขามป้อม ไปใส่มะยม <laughs> เฉย ผมว่าลูกมันคล้ายๆกันนะลูก <laughs> คล้ายๆกันนะฮะ แม่นบ่ล่ะ ลูกมันก็คล้ายๆมะขามป้อมเปล่า <laughs> เออ <laughs> ลูกมันก็โตลูกโตมันก็ลูกโตคล้ายๆกับมะ ลูกมันโตคล้ายๆกับไอ้นี่ไงคล้ายๆกับคล้ายๆกับลูกมะยมมันแหละใช่เปล่าใช่เปล่าหรือว่าคนละอย่าง หรือเปล่า บอกมาเลยใช่เปล่า น่าจะใช่ดี มะขามป้อมน่ะเคยเห็นอยู่ ใช่เปล่า <laughs> คุณตู่บอกว่าผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีบักที่พูดเลยวันนั้น <laughs> ผักอะไร ผักอะไร <laughs> ไม่ค่อยรู้จักครับ <laughs> แต่คุณตู่ คล้ายๆแต่ก็ไม่คล้ายทั้งหมดค่ะเอาเหรอ เออ <laughs> คือพูดง่ายๆนะพูดมาทั้งหมดนี่คือว่าคุณตู่ <laughs> ไม่ ไม่รู้จักเลยสักอย่างเลยคุณตู่บอกไม่รู้จักสักอย่างเลยนะครับ <laughs> เออเป็นผลไม้กาคุณตู่นะครับผม